รีวิวเครื่องเล่น CD เทป แล้วก็วิทยุนะครับ ระบบเทปนี่เป็น auto reverse นะครับกลับม้วนอัตโนมัตินะฮะไม่ต้องดึงม้วนออกเลยม้วนจะกลับเองนะครับ ระบบ CD อ่านเร็วมากนะฮะแล้วก็เป็นระบบ front surround ก็คือมีระบบเสียง surround ลำโพงจะมีด้านหน้า แล้วก็มี front ก็คือด้านบนจะเป็นเสียง surround นะฮะไม่ใช่สตูดิโอธรรมดานะครับสำหรับตัวนี้วิทยุก็ถึงคลื่น108 ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเราเป็นยี่ห้อ AIWA นะฮะตัวนี้ AIWA โมเดล CSD ES70 นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วก็น้ำหนักเยอะนะครับ เสียงดีมากนะฮะระบบเสียงดีมาก ปรับ EQ ได้ด้วยประมาณ 4 EQ นะครับ ใช้ถ่านเบอร์ D นะฮะทั้งหมด ตัวนี้น่าเป็นถ่านเบอร์ C นะครับ ทั้งหมด 6 ก้อน 9 ก้อนนะครับ อันนี้ไม่ได้ลองให้นะล้างถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ ทุกอย่างคือสภาพสวยมากถือว่าสภาพใหม่ เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเราเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟหัวกลมตรงรุ่นแถมให้นะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟด้านหลังนะครับ สายไฟที่แถมให้นะ ซื้อไปพร้อมใช้นะครับ ลำโพงจะมีรอยบ้างนะ รอยขีดข่วนนะฮะ ตามนี้นะฮะ ขอคนรับได้นะ สินค้ามือสองโอดามานะฮะ แต่ถ้าเน้นเสียงระบบเสียง surround ระบบอะไรเนี่ยแนะนำนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ก็จะมีหูฟัง อันนี้ volume นะฮะ ฟังก์ชันตัวแรกก็ซ้ายมือสุดก็เป็นเทป ตรงกลางวิทยุขวามือสุด CD แค่นั้นเอง อันนี้ก็ FM AM นะครับ เป็น FM Stereo AM Stereo นะครับ เดี๋ยว test ระบบวิทยุก่อนนะ เลื่อนมาด้านตรงกลางนะ วิทยุอยู่ตรงกลางนะฮะ AM เลื่อนมาซ้ายสุดนะฮะ FM AM Stereo เนี่ยอันที่2นะครับ นี่เป็น volume นะฮะ
คือ
อันนี้ AM
ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้เสียงที่กระทบสัมผัสและไม่คิดนึก
นะครับ เลื่อนมาด้าน
พระ
ขวาสุดจะเป็น FM นะครับ FM เนี่ยนับจาก 88 123 Channel นี่ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา AM ก็ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์มาตรฐานนะครับ Super Sync Sensitive Tuner นะฮะรับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลยนะ
ทุกครั้งที่เธอเสียใจเพราะเขา
เอกในร่างคนเลยอะเอาให้ฟินจิกหมอนกับซีรีส์ที่เพิ่งดูมา
เสียอยู่ในระยะรับประกันชำรุด
นะครับ นะฮะเครื่องนี้อัดจากวิทยุลงเทปอัดจาก
อยู่ในระยะรับประกันต้องได้รับการดูแล
CD ลงเทปได้นะครับ
ตรงนี้ก็
เลื่อนมาขวาสุดจะเป็น CD นะครับCD
มีความล่าช้า
นะฮะ CD รองรับ Audio Disc นะครับ ตัวนี้ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ ในเครื่องเขียนไว้ว่า Audio Disc นะครับ แต่อ่านเร็วมากนะครับ ใส่แผ่นปุ๊บนะฮะหมุนปุ๊บอ่านปั๊บเลยนะฮะนี่หน้าจอนะครับ อ่านเร็วมากนะครับ ระบบฟังก์ชัน CD ก็จะมีเนี่ย พวกนี้ตั้งโปรแกรมนะครับ ปุ่มนี้ตั้งโปรแกรมพวก Reverse นะครับ อันนี้ก็ next track play pause stop ทุกอย่างปกติหมดเร็วนะฮะ ตรงนี้จะเป็นการตั้ง EQ จะมีล็อกนะครับขออนุญาตซูมนะ ตัวซ้ายสุดเป็น EQ นี่ฮะปรับเป็นเสียงจะมีล็อกป๊อปแจ๊สนะฮะ อันที่สองจะเป็น surround นะ อันที่สองจะเป็นเบสนะฮะโทษที นะฮะเพิ่มเบสนะฮะ อันที่สามจะเป็น surround เสียงจะขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ อันนี้คือเสียง surround นะครับ เนี่ย CD อ่านเร็วมากนะครับ ปรับ EQ ได้ ปรับเบสได้ ตัว 2 นี่เบสนะครับ ตัว 3 นี่ surround on off นะฮะ ส่วนไฟตัวนี้ก็คือพวก reverse tape นะครับ นะฮะ หูฟังเสียงออกปกตินะครับ ระบบเสียงดีมากนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ surround นะ เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะฮะ อัดจาก CD ลงเทป เทปเป็นแนวคว่ำนะฮะ เป็น reverse นะฮะ กด record ได้เลยนะครับ กด play record เพื่อจะอัดจาก CD ลงเทปนะครับ ทุกอย่างเต็มระบบนะ กอซ้ายกอขวาทุกอย่างเต็มระบบเลยนะครับ อันนี้อัดจาก CD ลงเทปนะครับ กด stop นะครับ แล้วก็ stop นะฮะแล้วก็เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะฮะ แล้วก็กอซ้ายนะครับ นี่ฮะอันนี้ที่อัดจาก CD นะครับ นะครับกอซ้ายนะฮะ กอขวา ส่วนการตั้งก็คือ กดขึ้นเนี่ยฮะสัญลักษณ์กดขึ้นก็คือ reverse ตลอดเวลากลับม้วนตลอดเวลาเลย ไม่ต้องมี auto stop แต่ถ้ากดลงนะฮะจะเป็นยูเทิร์นรอบหนึ่งแล้วก็มาหน้า A มาหน้า B A A A มาปุ๊บ มา B B จบก็จะเด้งก็คือ auto stop นะฮะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบเทปนะครับ อันนี้ผม pause นะฮะ ส่วน detect ก็คือที่กลับด้วยมือก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น stop นะครับ อันนี้เนี่ยฮะกลับเอง เดี๋ยวทดสอบ auto reverse ให้นะฮะหลังคลิปนะครับ
誰も知らない
อันนี้ ม้วนเทปโดนอัดทับต้องขออภัยนะครับ ม้วนเทปโดนอัดทับนะฮะต้องขออภัย
私は恋しい帰
ระบบเสียง surround นะฮะ
小さくとも。
ต่อไป auto reverse นะฮะเดี๋ยว test ระบบ auto reverse พอม้วนหมดปุ๊บมันจะกลับเองนะครับ อันนี้กลับม้วนตลอดเวลานะครับสังเกตไฟนะครับ จะกลับมานะฮะ